สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูที่อยู่อาศัยของคนไทยที่ไปทำงานในประเทศจีนนะคะ นี่ค่ะ เปิดประตูห้องเข้ามาก็จะเจอหิ้งพระก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นชาวพุทธใช่ไหมเนี่ยสวยมากๆทุกคนก็ชอบมากเลยนะคะ รู้สึกแบบ อบอุ่นสงบนิ่งนะคะ เดินมาอีกมุมหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้านะคะ ต่อมาค่ะนี่เลย ขวามือนะคะ จะเจอห้องแรกค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนนะคะ สามารถนอนได้ถึงสามคนเลยนะคะ ใส่เตียง เดี่ยวได้เลยสามเตียงนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นโต๊ะแล้วก็มีทีวีนะคะ มองมาอีกมุมนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมวิวนะคะ เห็นวิวสวยมากเลยนะทุกคนเนี่ยค่ะ ตึกนี้ลืมบอกไปนะคะ ห้องนี้เนี่ยจะอยู่ชั้น ยี่สิบแปด ของตึกนะคะ วิวค่อนข้างดีเลยนะคะ กระจกก็คือเต็มเลยค่ะ ตั้งแต่พื้นไปจนยันเพดานเลยนะคะ ต่อมานะคะ เสร็จจากห้องนอนห้องแรกนะคะ ตรงข้ามเนี่ยเราก็จะเจอห้องน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำแขกด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำสำหรับคนที่อยู่ห้องนอนแรกเมื่อกี้นะคะ ในห้องก็จะมีอ่างล้างหน้านะคะ มีโถส้วมให้นะคะ แล้วก็มีมุมโซนห้องน้ำนะคะ เป็นแยกโซนเปียกโซนแห้งให้เลย ห้องนี้เนี่ยอาบน้ำก็จะเป็น shower ให้นะคะ จะไม่มีอ่างเนาะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เดินออกมาเนี่ย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าห้องรับแขกเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีทีวีนะคะ มีโซฟาให้นะคะ ด้วยความที่ห้องนี้จะเป็นห้องมุมของตัวตึกนะ ก็เลยจะมีวิวกระจกแทบจะรอบห้องเลยนะคะ ซึ่งดีมากเลยนะ ก็รู้สึกว่ามันโปร่งมาก ถัดมานะคะจะเป็นห้องครัวนะคะ โซนครัว ตรงนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะ มีซิงค์ มีเตาแก๊ส มีตู้อบ มีอ่างล้างจานอะไรให้เสร็จสรรพเลยค่ะ ต่อมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมระเบียงนะคะ ระเบียงที่นี่นะคะ ดีมากเลยก็ชอบที่มันเป็นทึบๆแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าเป็นกระจกนะก็ว่ามันจะดูเสียวเกินไปค่ะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนโต๊ะทานข้าวนะคะ ซึ่งถือว่าใหญ่นะ อยู่คนเดียวก็คือเหลือๆสบายๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมโต๊ะทำงานกอบชอบมาก เพราะกอบรู้สึกว่ามองออกไปเนี่ยมันเห็นวิวเมืองหมดเลยทุกคน ก็คือปล่อยใจจอยๆนั่งทำงานสวยๆตรงนี้ได้เลยนะคะ ชอบมากนะคะ ต่อมานะคะอ่ะเสร็จมุมตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่ห้องไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ แท้แด นี่ค่ะตรงนี้อ่าถัดจากห้องรับแขกใช่ไหม เดินมาทางนี้นะคะจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ หรือว่า master bedroom นั่นเองค่ะ เดินเข้ามานะคะนี่ค่ะจะเจอโต๊ะนะคะทีวี แล้วตรงนี้ที่เห็นไกลๆตรงนี้จะมีโต๊ะทำงานเล็กๆให้นะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างนะคะ เต็มเหมือนกันเลยนะคะ ตั้งแต่เพดานจรดพื้นเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเตียงนะ เตียงก็จะเป็น king size เลยค่ะ เดินมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็น walk in closet นะคะ ทั้งสองด้านซ้ายขวาเลย ก่อนที่จะเข้าไปถึงในห้องน้ำนี่จากห้องน้ำอยากบอกว่ามันยาวมากนะคะ มีอ่าง his and her ให้ด้วยคือเลิศฉ่ำแล้วก็ติดกระจกให้ยาวทั้งแถบเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นโถส้วมเนาะแล้วก็มี bathtub ให้ด้วยคือดีมาก ส่วนตรงนี้ก็จะแยกเป็นห้องอาบน้ำเป็นแบบ shower นะคะ นี่ค่ะรวมๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือที่พักอาศัยของคนไทยที่ไปทำงานในเมืองจีนค่ะ ส่วนความรกของห้องไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าน้องเขาอยู่มานานแล้วนะคะ ห้องก็จะของเยอะประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นรีวิวห้องพักของคนไทยที่อาศัยอยู่ในเมืองจีนค่ะ บายบาย